Pink.
M นะ ซูเปอร์ วันนี้เรามาเล่นเป็นคุณครูกับนักเรียนกันค่ะทุกคน เดี๋ยวมาดูนักเรียนไมลี่กันนะคะทุกคน นี่นักเรียนกำลังเขียนนะคะ เขียนคำว่า Mama แล้วก็ M นะคะ ถูกต้องค่ะ แล้วก็ R อีกตัวหนึ่ง นักเรียนนะคะ นักเรียนขยันมากๆเลยช่วงนี้ โอ้ตัว R ไม่ได้กินข้าวเนี่ย ตัว R ผอมมากเลย <laughs> โอ้ซุปเปอร์เก่งค่ะนี่ <laughs> ตัวผอมมากเลย Ja พะ Ja super Ja und R อีกตัวหนึ่งก็อ่านเป็น
Das?
richtig
Ich zack und zack. So, ah, Papa.
Ja super Papa Mama เอามาเขียนตัวเลขมาเขียนตัวเลขดีไหมวันนี้มาเขียนตัวเลขกัน ตัวเลขลบก่อนค่ะ ลบก่อน
Ich mach das.
ลบก่อนค่ะ ก็ไก่ก็ไม่รู้ว่าเด็ก4 ขวบที่เมืองไทยอนุบาลเขาเรียนกันยังไงนะคะทุกคน อ้าว มาเขียนก่อนเลข1 I 1
หนึ่ง
ใช่1ภาษาไทยเรียกว่า1
หนึ่ง
นักเรียนคะเก้าอี้หล่นค่ะ ระวังค่ะ
Entschuldigung,
ระวังค่ะ
Entschuldigung, Lehrerin.
ได้มานั่งค่ะนักเรียนค่ะมานั่งเร็วเอา อุ้ยเนี่ย1นะคะ
หนึ่ง
ภาษาเยอรมัน I
Eins.
อ่ะฮะเขียนสิคะ ใช่ เขียนหางลงมาอย่างนี้นิดนึง อ่าฮะเขียนใช่
Eins.
I
Ich habe das alleine gemacht.
เอาอีกครั้งเขียนอีกครั้งนึงเขียนเอง1เอาสีอะไร
Blau.
สีน้ำเงิน อ่าฮะ เป็นหางมานิดนึง เดี๋ยวโอเค
So. So. Das.
นี่สองอ่ะอันนี้ใบหวยหรือเปล่าเนี่ย ใบหวยมาม้าวะเนี่ยนี่สองเขียนงี้ เริ่มตรงนี้อย่างนี้ล่างมาอย่างนี้สองงี้
Okay.
เหมือนเป็นตะขออ่ะ วันนี้วันอาทิตย์สวัสดีวันอาทิตย์ค่ะวันนี้พ่อบ้านทำอะไรคะโอ้ยเก็บครัวเรียบเร้ยไรโอ้ยเก่งจังเลยอ่ะพ่อบ้านของเราเนี่ย พ่อบ้าน คือเมื่อกี้ไก่ไปเล่นกับไมลี่อยู่นะคะในห้องไมลี่ก็คือสอนไมลี่เขียนหนังสือนะคะมาดูในหัวล้างครัวทำความสะอาดครัวให้เรียบร้อยแล้วงานดีมากค่ะขอบคุณนะคะ พ่อบ้านที่แบบว่า <laughs> พ่อบ้านงานดีค่ะเห็นไหมเนี่ย นี่เลยค่ะสามีตัวอย่างค่ะ <laughs> ไม่ได้ชมไม่ได้อวยสามีนะคะแต่ว่าเราอยู่ด้วยกันก็ต้องช่วยกันนะคะเป็นบางครั้งนะ ต้องช่วยกันนะคะงานบ้านอย่ามาแบ่งนะคะว่าเป็นของผู้หญิงผู้ชายนะคะทุกคน โอเค ค่ะ
Und jetzt machen wir ja.
โอเคยายด้วย ไหนยายดมหอยทากยายดมอยู่ไง ช่วงนี้อากาศที่เยอรมันก็ไม่ดีเลยนะคะ ทุกคนก็ฝนตกลมแรงนะคะ ก็เราก็ออกไปข้างนอกไม่ได้นะคะ ก็เล่นกันอยู่ในบ้านนะคะ ทั้งก็สอนไมลี่เขียนหนังสือนะคะ แล้วก็ให้ไมลี่ปั้นนะคะ ก็แต่ละวันก็ผ่านไปแบบนี้แล้วค่ะ ใช้เวลากับลูกให้มากที่สุดนะคะ ทุกคน วันนี้แวะมาทักทายทุกคนด้วยคลิปสั้นๆของไมลี่นะคะ กิจกรรมประจำวันของไมลี่ในช่วงวันหยุดนะคะ ทุกวันนี้ก็ต้องขอตัวไปเล่นกับลูกก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ